ร้อยวิชัยมอปลายครับ้โอชุคโอ้โหกาลดวนคุเ้ยรับการลดส่วนสูงความยาวของขานี่มีผลมากเลยนะมิสตาร์ทนักกีฬาอะไรยนตัวเลยนะครับเดี๋ยวพร้อมไว้เลยนะครับหลักจาก ร้อยเมตรหยิบมอลปลายนะครับก็จะเป็น200เมตรนะครับครับอ่าขอต้อนและขอปลายชายหยิบนะครับตัวบอลใช่ครับครับลุกขับลูกสูงสุดสองร้อยเมตรนะครับสอร้อยเมตรหยิบบอลปลายเตะที่ใหญ่นะครับที่ใหญ่นะครับมาดูว่าปีนี้เจ้าความเร็วร้อยเมตรหยิบบอลปลายนะครับจะตกเป็นของสีอะไรนะครับสีอะไรเดี๋ยวพอกรีธาแข่งไปแล้วสามรายการก็เป็นของสีม่วงหนึ่งรายการม่วง แล้วทีสีชมพูนะครับย้อนไม่ิีกเข้ายครับคุณผครับตอนนี้นะครับนาพร้อมแล้วอย่าเพึ่งเรียกใจเย็นๆเลยครับสีเขียวฟ้านะครับออกจากจุดสตาร์ทฟ้าครั้งแรกนะครับครเลยแรกครั้งแรกครับฟ้าครั้งที่สองต้องออกกันอีกครั้งนะครับออกมาเลยออกไปออกเลย เราบอกว่าเมื่อกี้เสียงชื้นเพาไม่ไงั้นในที่หนึ่งแต่แต่ไม่เป็นไรทำระดับที่สองก็ว่าน่าจะพร้อมแล้วนะครับสังเกตด,ดูว่านักกีฬาจะหน้าเดิมๆทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้การแข่งขันกีฬาฟุตบอลน,นะครับดูเดือดมากสนุกมากนะครับวิ่งเร็วๆนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณกูจิรศักดิ์ด้วยนะครับคับแบ็กนะครับคุณกูจิรศักดิ์นะครับมาให้เกียรติที่จุดปล่ยตัวนักกีฬาด้วยนะครับโอ้ยดูสว่าสีแดงจะคือจะคึกคับนะครับ